สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับกวนมึนตัวยงทุกท่านอ้าววันนี้มีประเด็นนะครับพอดีก่อนหน้านี้มันมีข่าวเรื่องเอ่อเงินบาทของเราเนี่ยนะครับเอ่อมันเปรียบเสมือนกับเงินดอลลาร์นะครับของภูมิภาคอาเซียนนั่นแหละครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้โห น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้โรตาโปนไอ้ความหมายของคำว่าเปรียบเสมือนเงินดอลลาร์เนี่ยก็คือมันเป็นความนิยมของคนในภูมิภาคนี้นะครับ
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
คราวนี้พอชาวทาสเขารู้ใช่ไหมครับเพื่อนๆเขาก็ไปวิพากษ์วิจารณ์กันอาจจะด้วยความที่ว่าอิจฉาริษยาตาร้อนนะครับว่าทำไมทำไมถึงไม่นิยมใช้เงินเลี้ยวนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้โรดตาโปนและคราวนี้มันไปเห็นบทความอยู่หน่อยนึงนั่นแหละครับเกี่ยวกับเอ่อที่เงินเรียวไม่มีศักยภาพนะครับไม่สามารถขึ้นเป็นสกุลดอลลาร์ในภูมิภาคอาเซียนได้เนี่ยชาวทาสเขาก็แหมคุยกันว่าเป็นเพราะว่าเขาถูกเพื่อนเพื่อนในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยลุมรังแกนะครับแหมแอดมินก็ไม่พลาดครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้โห ที่จะไปหาคอมเมนต์ดีๆมาฝากกวนมึนตัวยงนะครับแหมเช่นเคยครับเพื่อนๆฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนนะครับอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องขออภัยจริงๆลบทุกคอมเมนต์แต่ถ้าหากจิกกัดอะไรกันแรงๆนะครับไอแอดก็จะเอาหูไปนาเอาตาไปไล่นะครับเพื่อนๆก็คิดซะว่าเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ <laughs> โอ้โห น้ำตากูจะร่วงนะครับเพื่อนแมน <laughs> ความคิดเห็นที่หนึ่งฉันเห็นด้วยกับบทความของคุณเป็นเพราะเราถูกกลั่นแกล้งจากเพื่อนสมาชิกในภูมิภาคนี้ <laughs> โอ้โหงามไส้ ละเมอลมดมกาวแล้วก็คิดว่าชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเขากลั่นแกล้งนะครับเพื่อนๆไม่มีใครไปกลั่นแกล้งใครได้ทั้งนั้นหรอกนะครับเพราะอะไรนะครับเพื่อนๆอ้าวถ้าเงินคุณมีศักยภาพจริงๆบอกตรงๆนะครับคุณก็สามารถก้าวเป็นเงินสกุลดอลลาร์ในภูมิภาคประจำอาเซียนได้นะครับแต่เนื่องจากเออเงินนะครับของประเทศลาวนะครับขออนุญาตเออพูดไปถึงเวียดนามเขมรแล้วก็พม่าเนี่ยนะครับที่ไม่สามารถขึ้นเป็นเงินสกุลหลักได้เนี่ยเพราะมันมีที่มาในอดีตครับเพื่อนๆที่มาอะไรในอดีตล่ะครับเพื่อนๆก็คือประเทศเหล่านี้เคยมีสงครามกลางเมืองนะครับเคยแย่งชิงผลประโยชน์เรื่องอำนาจซึ่งกันและกันครับเพื่อนๆสุดท้ายนะครับเพื่อนๆพอเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองนะครับประชาชนในอดีตเนี่ยเข้าเงินฝังดินเขาไม่ยอมใช้เงินครับเพื่อนๆรัฐบาลประเทศเหล่านี้นะครับพิมพ์เงินออกมาใหม่ครับเพื่อนๆพูดง่ายๆก็คือปล้นเงินของประชาชนตนเองนั่นแหละครับเพื่อนๆนี่คือประวัติในอดีตครับทำให้นักลงทุนภายในประเทศและก็นักลงทุนต่างชาติเนี่ยพอเขารู้ประวัติเหล่านี้เรื่องราวในอดีตเนี่ยเขาจึงไม่มั่นใจในเสถียรภาพของเงินตราประเทศเหล่านี้ เราจะสังเกตได้นะครับประเทศไทยไม่เคยมีประวัติแบบนี้ครับเพื่อนๆนักลงทุนทั่วโลกรวมถึงนักลงทุนในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยนะครับเขาถึงกล้าตัดสินใจที่จะสต็อกเงินบาทไว้เป็นทุนสำรองนะครับ <laughs> หากเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในอนาคตของประเทศพวกเขาเหล่านั้นนะครับโอ้น้ำตากูจะไหลนะครับไอเหม็นเนี่ยมันเพิ่งเกิดเมื่อวันซืนเองมันไม่รู้เรื่องครับเพื่อนๆมันก็แหมมัวแต่ละเมอลมดมกาวแล้วก็ศึกษาประวัติศาสตร์ปลอมข่าวเนี่ยก็กล่าวหาไปทั่วว่าเขาเคมันบ้างว่าเขาใส่ร้ายกลั่นแกล้งมันต่างๆนานาหารู้ไหมนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้คนพวกเนี้ยนะครับ <laughs> โอ้โห มันโง่ไปหลงเชื่อนะครับไอ้สิ่งที่มันนึกมโนหลอกพวกมันล้างสมองมันอยู่นั่นแหละโอ้ตายแล้วนะครับแหมหนักเลยกูคราวนี้แอดมินต้องมาอธิบายยาวเลย <laughs> โอ้โหน้ำตากูจะไหลนะครับไอ้โรดตาโป
ความคิดเห็นที่สองรัฐบาลต้องส่งเสริมให้เพื่อนบ้านค้าขายเป็นเงินเขมร
โอ้โหไอ้งามไส้น้ำตากูจะไหลนะครับเอามาทำเกลืออะไรครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเอ้าก็โหก็ตายแล้วเงินมันไม่มีราคานะครับ <laughs> โอ้โห เอามามันก็เหมือนกับเศษกระดาษนั่นแหละครับเพื่อนๆโอ้ตายแล้วทองคำสำรองก็ไม่ได้เยอะเลยนะครับน้ำตากูจะร่วงนะครับเศรษฐกิจของประเทศก็เล็กกระติดเดียวครับเพื่อนๆเอามาก็กอดคอกันอดตายแล้วสิข่าวนี้ <laughs> น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาโปน
ความคิดเห็นที่สามเงินเรียวของกัมพูชามีศักยภาพมากกว่าดอลลาร์สิงคโปร์แต่ที่ไม่เป็นที่นิยมเพราะเราถูกบีบบังคับให้ใช้เงินจากประเทศเพื่อนบ้านและดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น
<laughs> ไอ้งามไส้ คือมึงอะละเมอลมดมกาวมึงเชื่อกูไอ้เหม็นโอ้ตายแล้วนะครับ <laughs> ให้มันได้แบบนี้สิวะ แทนที่จะเพี้ยนอยู่ในประเทศตัวเองก็ยังไม่พอนะครับยังละลานไปเพี้ยนประเทศเพื่อนบ้านอีกโอ้ตายแล้วหนักเลยมึงข่าวนี้นะครับสุดจริงครับเพื่อนแมน
ความคิดเห็นที่สี่เราไม่จำเป็นต้องใช้เงินสกุลประเทศอื่นรัฐบาลควรยกเลิกการค้าขายเงินตราประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมด
<laughs> โอ้โห มึงก็กอดคอกันอดตายกันทั้งประเทศสิครับเพราะอะไรล่ะครับเอ้าก็ชาวทาสมันไม่มีธุรกิจมันไม่มีเศรษฐกิจอะไรเป็นของตัวเองนะครับโอ้ตายแล้วไอ้ที่ปลูกได้ไอ้พืชน่ะนะครับแม่ก็ยังไม่พอจะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลยยังต้องนำเข้าจากประเทศอื่นอยู่เลยนะครับ
และยิ่งทุกวันนี้โตเลสาบเนี่ยนะครับนอกจากน้ำจะเน่าก็ยังไม่พอนะครับปลาก็ยังน้อยแถมน้ำก็ยังน้อยอีกนะครับวันข้างหน้าก็อดตายดิครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเอ้าก็ทุกวันนี้ที่มันมีกินมีใช้ก็เพราะมันข้ามมาทำงานในประเทศเรา
โอ้โห แล้วมึงคิดได้ยังไงว่ามึงจะไม่ใช้เงินประเทศอื่นโอ้แม่ตายแล้วดมกาวอย่างเดียวไม่พอแถมยังโง่อีกนะครับไอ้นี่เป็นเยอะนะครับไอ้แอดมึนนึกว่าไอ้แอดมึนเป็นคนเดียวไอ้นี่หนักกว่ากูเยอะเลย <laughs> โอ้โห น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้โรดตาป้อน
ความคิดเห็นที่ห้ามาตอบกลับความคิดเห็นที่สี่ฉันเห็นด้วยกับความคิดเห็นของคุณถ้ากัมพูชาลดบทบาทให้ความสำคัญเงินตราจากต่างประเทศไม่นานเงินเรียวของกัมพูชาจะกลายเป็นดอลลาร์ในภูมิภาคนี้แทนเงินบาท
โอ้ยงามไส้ อีกคนหนึ่งเมากาวอีกคนหนึ่งกินเนื้อสุนัขบ้าแล้วมึงก็มาเพี้ยนเห็นด้วยเอออห่อหมกกันอย่างนี้ได้ไงวะเนี่ย <laughs> โอ้เลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อนนะครับมึงจะพากันอดตายไม่รู้ตัวก็ดีเหมือนกันครับเพื่อนๆมันอยากทำอะไรให้มันทำไปนะครับเดี๋ยวมันอดอยากลำบากสุดท้ายมันจะเดือดร้อนประเทศไทยอยากให้สร้างกำแพงปิดไม่ให้แม่งเข้ามาเลยดูนี้ว่ามันจะหัวโตตัวลีบหรือเปล่า <laughs> โอ้โห เหมือนในอดีตนั่นแหละครับโอ้น้ำตากูจะไหลประสาทจะเสียสุดจริงครับพุนซวย
ความคิดเห็นที่หกนักท่องเที่ยวไทยส่วนใหญ่นิยมใช้เงินเรียวแต่รัฐบาลกลับไม่สนับสนุน
<laughs> ใครเขาไปนิยมใช้เงินเรียวคือมึงอะไปบังคับให้เขาแลกนะครับพอเสร็จปุ๊บเขาใช้เงินเหลือเขาจะขอแลกคืนไม่ยอมให้เขาแลกคืนครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้โห มึงเมากาวมึงเชื่อกูไอ้เหม็นมึงดมเสร็จมึงไปนอนเถอะมึงอย่าไปนั่งคุยกับกำแพงหรือว่าเข้าไปดมในส้วมเลยนะครับเพราะอะไรนะครับพอขี้มันขึ้นสมองครับเพื่อนๆ
พอมันขึ้นสมองมากๆเนี่ยแล้วก็ไปเออผสมกับกลิ่นระเหยจากกาวบูดเนี่ยแหละครับเพื่อนๆแหมไอเดียมันก็บรรเจิดครับคอมเมนต์บ้าๆบอๆเพี้ยนๆแบบนี้แหละครับ
โอ้โห น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้รอดตาโปน
ความคิดเห็นที่เจ็ดกัมพูชาควรยกเลิกรับเงินบาทและเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐเพื่อผลักดันให้เงินเรียวเป็นเงินสกุลหลักในภูมิภาคนี้
โอ้ตายแล้ว
ถ้ามึงทำได้มึงรีบทำให้เร็วที่สุดเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆทำไมถึงยุส่งมันอ้าวแหมคนไทยเขาก็อยากเห็นมันผอมหัวโตอดอยากลำบากกันดารเนี่ย
โอ้โห น้ำตากูจะไหลทำไมโง่ขนาดนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเพื่อนแต่รบกวนนะครับถ้าลำบากอดอยากเนี่ยช่วยอย่ามาตะเข็บชายแดนฝั่งไทยนะครับเพราะอะไรล่ะครับเดือดร้อนคนไทยต้องหาข้าวหาปลาหาน้ำไปป้อนมันอีก <laughs> โอ้โหน้ำตากูจะไหลนะครับไอ้โรดตาโปน
ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมมาเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้ อี พี นี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะครับโอ้ยลิ้นรวนต้องขอไปสุดจริงก็เพื่อนเหม็น
ไอ้หุ่นซวยทำไมคนของมึงโง่ขนาดนี้นะครับโอ้ตายแล้วนะครับ
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง